วัดฟอกเงินยังไง เดี๋ยวนี้ผมมาเล่าให้ฟังครับ วิธีการฟอกเงินของวัดนะครับ ที่จริงมีหลากหลายรูปแบบมาก แต่วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังหนึ่งวิธีนะฮะครับสมมติผมเนี่ยทำธุรกิจผิดกฎหมายนะครับ แล้วผมมีเงินสีเทานะฮะอาจจะมาจากเงินคอร์รัปชันเงินใต้โต๊ะเอยหรือว่าเป็นเงินที่ผมไปทำธุรกิจผิดกฎหมาย พวกเว็บพนันอะไรต่างๆ แล้วผมเนี่ยอยากจะไปฟอกเงินให้กลายเป็นเงินขาว ผมเนี่ยครับก็จะไปหาวัดมาวัดหนึ่งนะฮะแล้วก็ผมก็จะทำเป็นลักษณะการบริจาคให้วัดนะครับ ทางฝั่งวัดเนี่ยเขาก็จะลงบันทึกเป็นรายรับนะฮะรายรับจากเงินบริจาคต่างๆ ซึ่งมันไม่มีใครตรวจสอบอยู่แล้ว โดยปกตินะครับวัดก็มีหน้าที่ในการทำบัญชีรับจ่ายนะฮะโดยเจ้าวาดและทางเจ้าวาดนะครับ โดยวัดเองเนี่ยเขาก็จะส่งต่อให้กรมศาสนาเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีการส่งให้สรรพากรอะไรทั้งนั้น เพราะว่าวัดเนี่ย เป็นองค์กรที่ไม่ได้แสวงหาผลกำไรนะครับ ไม่ได้มีหน้าที่จะต้องเสียภาษีอะไรนะฮะก็เลยถูกยกเว้นตรงส่วนนี้ไป หลังจากนั้นเงินจากวัดเนี่ยจะกลับมาหาผมเพื่อเป็นเงินขาวได้ยังไง ไม่มีอะไรยากเลยครับ หลาย ๆ วัดนะครับเขาก็อยากจะสร้างนั่นสร้างนี่สร้างกุฏิใหม่สร้างโบสถ์ใหม่ปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ หรือบางที่จะสร้างวัตถุมงคลเพื่อให้สาธุชนให้ประชาชนเนี่ยมาเช่า ผมก็ทำตัวเป็นแค่ผู้รับเหมานะฮะรับเหมาอาจไปสร้างกุฏิหรือไปสร้างโบสถ์ไปปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ ผมอาจจะตั้งราคานะครับตั้งราคาที่สูงกว่าตลาดทั่วไปนะฮะหรือเป็นราคาจัดซื้อจัดจ้างที่มันโอเวอร์เมื่อวัดมาจ้างผมนะครับผมก็ได้เงินมาจากวัดนะฮะเป็นการว่าจ้างทั่วไป เพียงเท่านี้เองจากเงินสีเทาหรือเงินสีดำของผมเนี่ยเอากลับเข้าไปฟอกในวัดนะฮะแล้วก็กลับออกมาหาผมมันก็กลายเป็นเงินสีขาวเข้าไปอยู่ในระบบเรียบร้อยแล้ว ถ้าคุณพบเจออะไรแปลกๆ ลองมาคอมเมนต์เล่าให้คนอื่นฟังหน่อยนะครับ